วันนี้เราจะไป cafe Sanrio กันรอบๆบันไดเลื่อนจะเป็นโปสเตอร์ Sanrio ด้วยน่ารักมาก
เร็ว
นี่อันนี้เราเข้ามาข้างในแล้วทุกคนก็จะมีตกแต่งการ์ตูนธีม Sanrio น่ารักมากๆ
อืม
นี่ทุกคนเราเข้ามาแล้ว พอเราเดินเข้ามานะจะเห็นสแตนดี้ปอมปอมกระต่ายน้อยไมเมเกโลสตรอเบอรี่คิตตี้คุโรมิน่ารักมากทุกคน นี่เป็นโปสเตอร์ครบรอบ 50 ปีน่ารักมาก ทุกคนแล้วเราก็จะมาที่yuyuan garden นะ เราจะมาเช่าชุดจีนถ่ายรูปกัน เย่อันนี้บรรยากาศรอบๆ ทุกคนได้เวลาแต่งหน้ากันโอ้หน้าขาวมากทุกคนตกใจมาก เดี๋ยวเราจะมาทาสีตากัน เราแต่งหน้าใกล้เสร็จแล้ว แอบเอาโทรศัพท์มาดูหน้าตัวเองโอ้หน้าขาวมาก นี่แค่เสร็จแล้ว ทุกคนอันนี้เราก็จะอยู่ที่สตูดิโอถ่ายรูปนะ เป็นของร้านเช่าชุดเลยใหญ่มาก ทุกคนคือสตูดิโอมันใหญ่มากเหมือนหลุดออกไปจากซีรีส์จีนอะไรอย่างนี้เลย นี่ชุดเราเหมือนนางเอกจีนมากๆ แล้วก็ชุดของเจโนนี่ลมแรงมาก อันนี้เราก็กำลังลงลิฟต์จะไปถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปที่yuyuanกันค่ะ
ทุกคนอันนี้เราแต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วคือสวยมาก หน้ากับผมพร้อมมากพร้อมถ่ายรูปสุดๆ
โอ้ยเขินโอ้ยสวยอ่ะ
นี่ทุกคนบรรยากาศรอบๆก็จะเป็นแบบนี้เลย คือสวยมากตอนคืนเขาเปิดไฟแล้วสวยมากๆเลยนะ
คนมองเยอะมาก สวยมาก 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 โอ้ยสวยอ่ะ
ทุกคนอันนี้เราก็จะมากินข้าวเย็นกันนะ อันนี้คือวิวรอบๆแบบสวยมากทุกคน
อ๋อ แต่ไม่ใช่เลนกายเลยเหรอ ถ้าเป็นคนจีนสมัยก่อนคือแบบย้อนหนีไม่ได้นะคะ ไม่สุภาพ
นี่ทุกคนเราถึงร้านอาหารแล้วนี่ แต่ว่าก็คือมีแต่คนจีนนะในร้านอาหารแล้วก็อายมากเพราะเป็น3คนที่ใส่ชุดจีน โอเคเราจะมากินชากันต่อ
อืม อร่อย อันนี้อร่อย
โอเค ภาพก็ตัดมาวันสุดท้ายก่อนกลับไทย โอเคค่ะ เก็บเสื้อผ้าเนาะ ช้อปปิ้งช้อปปิ้งเยอะก็ต้องเก็บเสื้อผ้าของเยอะมากมาย แล้วเราก็ออกจากโรงแรมตอนตี 3:30นะกำลังจะไปสนามบิน